สวัสดีค่ะ ไหนมาส่งน้องมานอนจ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวน้องพิงเจค่ะ นอนเดินขึ้นมาจ้าตะกี้ แม่เรียกลงไปเขาก็ลงจ้าแม่เรียกขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาจ้าแม่จะไปรับพี่หนูเทียนแล้วนะคะคนดีนอนรอพี่หนูเทียนนะจ๊ะพัดลมไม่ต้องเปิดนะคะวันนี้ฝนตกจ้าอากาศเย็นจ้า ลูกก็มาทำอะไรที่เสียบ ไอ้ที่ช็อตยุงแม่เนาะอีหลานนี่ก็ได้น้องมาแน่ๆจ้ะ เห็บ คนหนึ่ง200,000คนหนึ่ง100,000จ้ะเพื่อนๆจ๋าก็ประมาณทั้งหมดทั้งมวลก็คือ300,000จ้ะเห็ด <laughs> ขนก็เรื่องอุ้ยลูกแม่ขี้เหร่จังขนเรื่องจ้าจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ลูก จ้าเอ๋ พ่อเขาเตรียมตัวไปรับลูก รับพี่หนูเทียนก่อนนะคะเพื่อนๆใช่ไหม รับพี่หนูเทียนก่อนนะคะเพื่อนๆน้องพิงก็รับบทเศร้าไปก่อนรอพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะเพื่อนๆจ๋า ออกจากบ้านแล้วค่ะ ไปทางลัดนะคะไปมอมหิดลทางลัดจ้า แม่ฝนตกค่ะเพื่อนๆกำลังจะออกจากบ้านนะฝนก็เลยมาตกจ้า โอ้เพื่อนเห็นไหมคะนกกระยางค่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆไม่ได้คิดว่าจะเห็นนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยเพื่อนๆจะตาลายขอโทษนะคะ <coughs> อุ้ย เป็นไอค่ะเล่นแต่น้ำฝน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจน้องญาญ่าค่ะที่ เพื่อนๆเข้ามาเล่นกับน้องพริ้งน้องมาค่ะ อยู่นี่ก็มีบ่อกุ้งนะคะเพื่อนๆเห็นไหมบ่อกุ้งเป็นแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำท่าจีนนะ ขึ้น ทะเลอุ้ยไม่ใช่ขึ้นสะพาน <laughs> ขึ้นทะเลวะพูดไป นี่ค่ะ ข้ามสะพานไปลานตากฟ้าจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ยน้ำยังไม่ลงนะคะเพื่อนๆเต็มอยู่น้ำน่ะ เต็มลุยขี้เลนคายเขียวหมดแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า เห็นไหมคะ อันนี้ก็ลัดไปห้วยพลูค่ะเพื่อนๆจ้า บ้านเมืองไม้แฟนตาซีก็ไปแฟนตาซีก็ไปทางนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ อยากอะไรวันก็แวะมาเซเว่นนี่ใกล้ๆเองค่ะเพื่อนๆขับมอเตอร์ไซค์มาแป๊บหนึ่งดูน้ำค่ะเพื่อนๆน้ำมันยังไม่ลงนะก็จะลงขายเนี่ยก็ลงขายเอาปลามาขายนะปลารวมเนาะ โลละ20 บาทมั้ง ใช่เนี่ยโอ้ยน้ำมันยังขึ้นเต็มอยู่ค่ะ วันจะลาเพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ โอ้น้ำมันยังขึ้นตึมเลยจ้าเห็นไหมคะ โอ้จริงๆเลย สวัสดีค่ะ